สวัสดี FC บั้งไฟนะครับผม ทีมงานเทพพนมนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นวันแห่นะครับผม ทางอำเภอพนมไพรนะครับ เพิ่นก็จะได้ทำการแห่มื้อนี้นะครับผม 14 15 16 คณะนะครับ คณะฟ้อนนะครับผม ส่วนทางทีมงานช่างบั้งไฟของเฮานะครับ ก็สิได้ตระเตรียมบั้งไฟนะพี่น้องที่ได้ถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สิได้นำนะครับผมลงไปที่ฐานจุดนะครับ นี่ข้างบนนะครับ หลังจากที่ได้ถวายแล้วเมื่อวานนะครับผม ก็จะมีชื่อนะครับ เจ้าภาพแต่ละเจ้านะครับผม จากหลายจังหวัดนะครับ ทีมงานเฮาก็มาแต่เช้าๆนะครับ ก็มาขายนะครับ คุณครูสุรสิทธิ์ คุณจุธาพร โนภาสนะครับ หรือว่านี่ครับผม บ่าวตัก สุมัญญา โพธิสายนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยพี่น้อง ชาวอำเภอพนมไพรนะครับ เพิ่นก็ได้มาบนบานศาลกล่าวกันนะครับผม คุณสมใจโทมี ลายธงชาติ โอ้ สวยสวยสวยครับ ฝีมือนะครับ คุณครูพัฒนา มิรัตนภัยนะครับผม ก็จะมีชื่อเจ้าภาพนะครับผม แต่ท่านที่จับจองไว้นะครับ นี่พี่น้องเบิ่งลายมือผู้ข้า โอ้ย เป็นผู้เขียนผู้ให้ท่าน คือหน้าตานี่แหละ คุณศักดาเนื้อทองนะครับ น้ำจิ้มแม่มาลีนี่ โอ้ ครับผม เบิ่งนำกันนะครับ หลังจากที่เอาเต็นท์ออกแล้ว จะได้เตรียมขนย้ายนะครับ ในช่วงเช้านะครับ นี่คือบั้งไฟส่วนที่เหลือจากเจ้าภาพเอาไปแห่นะครับผม บางท่านจะเอาขึ้นรถนะครับผม บางท่านจะเอาขึ้นรถไปแห่อยู่บ้านนะครับ หรือว่าเอาไปไว้บ้านนะครับผม เพื่อที่จะให้พี่น้องเฮาได้ชื่นได้ชมนำกันนะครับ หลายๆท่านนะครับผมก็จะเอาขึ้นไป นี่คือส่วนที่เหลือนะครับผมที่จะต้องนำนะครับผมขนไปที่ฐานจุดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมทำการจุดในวันที่ 4 คือมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้เฮาก็ทางช่างเองนะครับ ผมก็เตรียมพร้อมนะครับ คือเป็นบั้งไฟถวายนะครับ องค์หลวงปู่พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับผม ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ สมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งพี่น้องเฮานะครับผมได้มาชื่นมาชมกันนะครับ หลายผู้หลายคนบ่เคยเห็นบั้งไฟนะครับ ขนาดหน้าหกนะครับผม 300 400 บั้งนะครับผม เรียนเชิญนะครับ จุดมื้อเดียวแล้วนะครับ ห้าฐานจุดด้วยกันนะครับ ครับผม เบิ่งครับผม จำนวนบั้งไฟนะครับ จากค่ายเทพพนมนะครับ ค่ายเดียวก็ 60 กว่าแล้วนะครับ หลายๆค่ายนำกันรวมๆแล้วก็ห้าฐานนะครับผม เฉลี่ยเลยนะครับผม ฐานละ 70 บั้งนะครับ เฉลี่ยใส่นะครับ อย่างหน่อยนะครับ ฐานละ 70 นะครับ บางฐานจะถึง 80 หรือ 90 เพราะว่าหลายค่ายรวมกันนะครับ ส่วนเทพพนมนั้นอยู่ที่ฐานที่ 5 นะครับ ฐานที่ 5 นะครับผม เทพพนมสร้างสรรค์นะครับผม ไปชื่นไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผม พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นบั้งไฟนะครับ จุดนะครับผม 10 นาทีนี่ต้องออกจากฐานจุดนะครับผม ฐานละหนึ่งบั้งนะครับ ภายใน 10 นาทีนะครับ พร้อมสู้ไหมครับ โอ้ ไอ้กึมข่อยพุ้นนะ เพิ่นมาแต่เช้าครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ ว้าว จบ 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 จบคัก จบคัก อ่ะ
ซื้อมันบ่มีอยู่อันนั้นพอดีเลย บ้านเยี่ยมซื้อไว้ ใส่รถสี่ล้อกลาง ใส่เลย
สิเคลื่อนย้ายไปไสครับ
เห็นเราขี่รถเจ้าเลยแม่มึง
เอาไปฐานจุด
ครับ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลำโพงเขาดี <laughs> ระบบเครื่องเสียง
คันมันดี
ระบบเครื่องเสียงดี ไปแล้ว ถึงลักละ
ไวอีหลีวะ อันนั้นบ่นะ
ลำเลียงนะครับผมไปฐานจุดนะครับ ทีละสี่บั้งนะครับ ช่วงเช้าๆ ขนาดท่อ 6 นะครับ ไฟแสนเต็มกับขนาดท่อ 5 นะครับ พี่น้องเอ้ย พอเบิ่งแล้วใกล้ๆ กันนะครับผม แม่กับลูกนะครับ จำนวนบั้งไฟที่ต้องถวายหลวงปู่นะครับ หลายนะครับผม 400 นะครับ 300 ถึง 400 บั้งนะครับ พี่น้องบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งนำกัน ปะสิว่า โอ้ย เพิ่นจัดจั่งใดคือจูดหมดนะครับ ในมื้อเดียวนะครับผม บั้งไฟแสนขนาดหน้า 6 นะครับ ไฟแสนเต็มนะครับ 300 400 บั้ง พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ วันที่ 4 มื้ออื่นนะพี่น้อง ครับผม เริ่มลำเลียงนะครับผม ขนย้ายนะครับ
ย่อลง ย่อลง เดี๋ยวแห่เหล็กมันไกลก่อน โอเค เอา
เคลื่อนย้ายนะครับผม ไปฐานจุดนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ
เอาไอ้ซึ่งนี้ก็ได้ดอก ข้างมันนี้ก็ได้ดอก
ลำเลียงนะครับผม
เนี่ย เอาแก้พวงมาลัย
ช่วงเช้าๆ นะครับ ลำเลียงไปฐานจุดนะครับ ตอนนี้หางกะเตรียม หาง เตรียมนะครับผม
กูแต่ละมือ
แต่ละมือ แต่ละมือกูละงงเลย เอ้ย เอาจำผิดนี่เหรอ เออ คอยงงไปมันมา
บ่เจ็บ บ่มีบ่ได้เห็น แต่เตาตำใหม่ตึมเลย บ่เจ็บ บ่มีบ่ได้เห็นเลยท่านว่า บ่มีบ่ได้เห็น บ่เจ็บ ว่าซั่นว่า ยางเลยยางไปตำตึมผู้เดียวเลย บ่เจ็บ บ่มีบ่ได้เห็น
เอาอันนั้นที่ละ เออ
ครับผม กำลังลำเลียงนี่ขนาดท่อ 5 นะครับ นี่ท่อ 5 คือ 50,000 นะครับผม หรือว่าแสนหน่อยนะครับ แสนบ่เต็ม แสนใหญ่นะครับผม แสนใหญ่แสนหน่อยนะครับ 400 บั้งนะครับผม ประมาณนะครับ 300 ถึง 400 บั้งนะครับผม อำเภอพนมไพรนะครับ สุดยอดในบ่าวเตี้ยนะครับ บ่าวเตี้ยว่าโอ้ยมางานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมกลับจากกรุงเทพมา บุญประเพณีของอีปู่นะครับ บ่มาบ่ได้นะครับ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นซ่าๆซ่าๆเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวบ้านก่อน ไป
ลำเลียงนะครับผมเพื่อที่จะไปฐานจุดนะครับ ฐานจุดบ้านดอนพระจันทร์นะครับผมอำเภอพนมไพรนะครับ ทำการจุดมืออื่นนะครับ
ไปออกไอออก
มันว่ามันช่วงจ่อแล้วตีคิงไปแล้วน่ะ
ไป ไป
เตี้ยเขาอะไรมั้ง เตี้ย เตี้ยตำเหล็ก
ครับผมลำเลียงเรื่อยๆนะครับ
ตำเหล็กแล้วมั้ง
ครับผมชุดนี่คือชุดที่3นะครับผมขนไปฐานจุดนะครับนี่คือชุดที่3นะครับ
เอาขามาไป
คือชุดที่3นะครับ นี่คือลำเลียงไปชุดที่3นะครับผมไปแล้ว2ชุดนะครับ นี่คือชุดที่3นะครับผม ลำเลียงครับผมเรื่อยๆนะครับผมไปทางฐานจุด บ้านดอนพระจันทร์นะครับผมเทพพนมสร้างสรรค์นะครับชุดที่3นะครับ ครับผมลำเลียงนะครับไปที่ฐานจุดนะครับผมล็อตที่3นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ทั้งวันนะครับผม ลำเลียงขนไปนะครับฐานจุดนะครับผู้เป็นแห่กับแห่นะครับสร้างบั้งไฟนี่ก็จะเตรียมการในการ ที่จะจุดถวายมือนะครับ ครับผมจะ ได้มาถึงพนมไพรนะครับ โอ้สวยงามนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ไฟ นะครับ ขบวนแห่นะครับ โอ้ การตาครับ การตานะครับงานพนมไพรนะครับ สถานที่นะครับผมที่เอาบั้งไฟลงแล้วนะครับ หลายๆค่ายนะครับผมตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมจะพาไปเบื้องหน้าฐานนะครับ ที่จะทำการจุดมืออื่นนะครับ ว่า เขาเตรียมอย่างนี้นะครับ ผมนี่ก็หลายค่ายนะครับเริ่มมาแล้วครับนี่ต้องไฟแสนนะครับ พี่น้อง ซ้อน ผู้ใดมาเบิ่งน้ำกันนะครับ มาไปเบิ่งหน้าฐานน้ำกันนะครับ ผมที่จะใส่จุดมืออื่นนะครับ กำลังลำเลียงมากนะครับนี่นะจะเป็นเบิกฟ้านครแก่นะครับ ผม เต็มท้ายรถ เทเลอร์นะครับ เบิกฟ้านครแก่ครับ นี่คือพระราชพิธีนะครับ ผมทางคณะกรรมการนะครับ นี่คือฐานจุดนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งฐานจุดน้ำกันนะครับ ฐานจุดที่1ที่2ที่3ที่4และก็ที่5นะครับ สำหรับฐานจุดที่3จะเป็นฐานจุดของอาคันตุกะนะครับ คือผู้มาเยือนนะครับ ฐาน1ฐาน2ฐาน3ฐาน4นะครับ ฐาน1นั่นนะครับ ผมจำนวนบั้งไฟอยู่ประมาณ80บังนะครับ แล้วก็ฐานที่5อยู่ที่65บังแล้วนะครับ ที่สามารถตอนนี้คือผมไปเช็คเบิ่งเมื่อเช้านะครับ บั้งไฟแสนนะครับ ตอนนี้มีแล้ว290นะครับ ก็300กว่าๆครับผม เฉพาะบั้งไฟแสนนะครับ ว่าที่ฮอด400อาจจะบ่ถึงนะครับ แต่300เท่าไรนั้นยังบ่ทราบนะครับ ก็ฐานที่5นะครับ ผม นี่คือของเทพพนมนะครับ ฐานจุดที่5มืออื่นนะครับ พี่น้องผู้ใด มาเยี่ยมยามข่าวถามข่าวกับ ผู้ขาแอดมินกันอยู่นี่ครับ นี่ล่ะน้อยๆนี่ ไวๆนะครับ ผมฐานจุดที่5นะครับ เป๊ปซี่ได กระแสบได้คือกันนะครับ สีมีน้ำตาลบ่มีน้ำตาลโอ้เป็นแต่ได้โฆษณาเพิ่นหมดพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ว่า นี่คือฐานจุดที่5นะครับ ผมเทพพนมนะครับ จะประจำการที่ตรงนี้นะครับ ผมฐานสุดท้ายนะครับ นี่คือสิรินภานะครับ ผมด้านข้างนี้นะครับ นี่คือฐานจุดที่5นะครับ ที่เทพพนมนะครับ เริ่มมาตกแต่งนะครับ ผมฐานจุดนะครับ นี่คือแท่นซิ่งนะครับ แท่นซิ่งบังไฟนะครับ แท่นซิ่งบังไฟเฮ้านะครับ ฐานที่5นะครับ เห็นยังล่ะครับผม แท่น นี่คือ แท่นซิ่งนะครับ ฐานที่5นะครับ ผมที่ จะทำการนะครับ ผม ขึ้นนะครับ ตกแต่งไว้ฐานหามืออื่นนะครับ ตอนนี้ก็ แดดนะครับ ผมฮ้อนดีนะครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งนะครับ ที่จะ ทำการ วินนะครับ ผมหรือว่าดึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกับฐานจุดนะครับ ทางทีมงานก็จะ เดินทางไปที่เต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็คือ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ที่ฐานจุดที่5นะครับ ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผม สำหรับอาปูดพร้อมปะครับมื้ออื่นสำหรับการสู่ครับ
พร้อมครับเต็มร้อยครับ
พร้อมมากเริ่มกี่โมงครับ จุด7 โมงเช้า
6 โมงถึง 7 โมง
6 โมง 6 โมงนี่คือเอาขึ้นฐานเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม7 โมงนี่คือเริ่มจุดบังแรกนะครับ ฐานจุดที่5นะครับ นี่นะครับ ผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ ผมฐานจุดที่5นะครับ ก็คือเตรียมจุดแล้วนะครับ นี่คือทางฐานจุดที่5นะครับ6 โมงเช้านะครับ ผมขึ้นฐานนะครับ7 โมงเช้านะครับ ผมจะปล่อยออกบังแหลกนะครับ ครับผมความพร้อมของฐานที่5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพร้อมสู้นะครับ ฐาน4ฐานครับผมหรืออื่นเสียกตรงมาย้ำเสาเขาจะเกิดไปมัดนะครับ นี่คือการตัดเตรียมของมื้อนี้นะครับ วันที่3นะครับมื้อที่4สู่นะครับ เริ่ม6 โมงเช้านะครับ ผมขึ้นฐาน7 โมงเช้าปล่อยนะครับเดี๋ยวปูละงึมนะครับ ผมสาธุสาธุปูครับผมชมนะครับ ฐานจุดที่1ฐานจุดที่2ฐานจุดที่3ฐานจุดที่4และก็ฐานจุดที่5นะครับ โอ้ยงามหลายพี่น้องเลยมืออื่นนะครับ ครับผมตอนนี้บั้งไฟนะครับ ผมก็ได้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ผมเจ้าพ่อราชรินทร์นะครับหรือว่าจะเป็นเบิกฟ้านครแก่นะครับนี่ครับผมบั้งไฟล้านนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ผมเป็นท่านอดีตสสนะครับ ผมนิสิตสินธุไพรแล้วก็ท่านสสอดีตนะครับ ผมเอ็มบอลสินธุไพรนะครับบั้งไฟล้านกับ10 ล้านนะพี่น้องบั้งไฟล้านนะครับ นี่ก็10 ล้านนะครับมื้ออื่นนะครับผู้ใดอยากเบิ่งของใหญ่ๆนะพี่น้อง เชิญนะครับ เชิญนะครับ มื้ออื่นนะครับนี่มาเรื่อยๆแล้วครับ ผมใกล้สิเต็มแล้วนะครับ ครับผมถึงเต็นท์แล้วนะครับเทพพนมนะครับ ลงมาแล้วนะครับฐานจุดนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ พี่น้องพร้อมสู่สลัมมืออื่นนะครับ ตอนนี้เหลือจักบ้างเบา
เหลือสี่หาบังนี่แหละบ่ทันมาอยู่
เหลือ4-5บ้างนะครับ ผมช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2กำลังสิบ่าย 3นะครับ ผมดีขาบังนะครับ ผมที่จะภาพเอาไปแห่นะครับ มาวันถึงนะครับ พบกันได้นะครับ ผมสำหรับมืออื่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ตี 4นะครับ ผมล้างไฟแล้วนะครับ ผม6 โมงเช้าเอาเข้าฐานนะครับ7 โมงเช้าจุดบั้งแรกนะครับ ผมเชิญสลาลาพี่น้องมาด้วยกันครับผมฐาน5เทพพนมสร้างสรรค์นะครับ มาเบิ่งความยิ่งใหญ่ของอำเภอพนมไพรนะครับ ที่จะได้ถวายจุดกับหลวงปู่พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ พี่น้องสำหรับผู้ใดเคยไปเคยมานะครับ ผมได้ยินแต่สื่อแต่เสียงลือซ่านะครับ ว่ามากหน่อยหลายส่ำใดนะครับจะว่าผมโอ้ยใจจะจ่อยไปทั่วแต่นอสันมาลองเมืองพี่น้องมวนน้ำกันนะครับ เทพพนมสร้างสรรค์ฐานจุดที่5นะครับ